สวัสดีตอนห้าโมงเย็นค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีค่ะ ซึ่งเป็นหัวนะคะของพี Beetlejuice นั่นเองบอกเลยว่าเป็นชิ้นสุดท้ายของอีเวนต์และ map map นี้แล้วนั่นเองนะคะ และของชิ้นนี้นะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ หมื่นหนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นบอกเลยว่าถูกใจน้องๆผู้ชายหลายๆคนแน่นอนค่ะเพราะถามหานะคะว่าเมื่อไหร่ของฟรีชิ้นนี้จะมาแจกสักที ซึ่งเขามาแจกแล้วนะคะในวันนี้นั่นเอง ซึ่งไม่ต้องห่วงนะคะมือใหม่ก็ยังสามารถทำได้อยู่นะคะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้างมีน้องๆคนไหนนะคะ ที่เก็บของจากอีเวนต์นี้ทุกชิ้นแล้วบ้างนะคะคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมากี่โมงทำยังไงบ้าง และหัวผี Beetlejuice นะคะน้องๆไม่ต้องใช้เหรียญดำแล้วนะคะ ครั้งนี้ใช้แต่เหรียญสีเขียวแทนนะคะ ซึ่งเหรียญสีเขียวพี่แป้งชมแนะนำให้น้องๆเนี่ยฟาร์มไว้สักประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เหรียญนะคะเพราะว่าพี่แป้งว่าใช้มากกว่า หมื่นห้าพัน เหรียญแน่นอน ส่วนใครที่เป็นมือใหม่ไม่รู้ว่าฟาร์มยังไงนะคะ แนะนำให้น้องๆไปดูคลิปนี้นะคะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์คลิปเก่าเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้กับน้องๆนะคะ แล้วไปดูวิธีการฟาร์มนั่นเอง และหัว Beetlejuice นะคะจะมาในเวลาห้าทุ่มของคืนนี้คือวันที่หกกันยานั่นเองค่ะ อย่าลืมมาเอาด้วยนะ มาเก็บของฟรีชิ้นนี้ก่อนนะคะ แล้วน้องๆรอนะคะ พี่แป้งชมลงคลิปสอนรับวัลคิรีนะคะ เรามีนัดกันคืนนี้ตั้งสองชิ้นนะคะ ใครที่อยากได้อย่าลืมมาดูด้วยเด้อ